ยินดีด้วยครับกับแชมป์เส้นนี้ครับผมน้องเป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้
ครับขอบคุณครับ ก็ดีใจครับ ตามที่ซ้อมมาครับ
ถามเดี๋ยวรับรหัสก่อน
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับนายครับ
ครับคุณสมจิตแว่นแก้วต่อสายตรงเลยครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับครับ ขอบคุณครับ ครับ
โอเคครับน้องพี่ถามนิดนึงกดดันไหมครับก่อนขึ้นชกวันนี้เพราะว่ากระแสต่างๆอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับการชก
กดดันครับ ก็ก่อนโชว์ก็กดดันตั้งแต่เพราะว่ามีกระแส
ครับ
เสาร์ที่แล้วครับ
พอกดดันแล้วมันทำให้เกมการชกบนเวทีเราอึดอัดไหม
ก็ นิดหน่อยครับ เพราะว่าแบบต่อยไป กดดันไปมั้งครับ
เกมครั้งนี้กับครั้งก่อนที่เจอกันความยากง่ายต่างกันแค่ไหนครับน้อง
ต่างมากครับ เพราะว่าไฟต์นี้ ไฟต์ที่แล้วเหนื่อยกว่าไฟต์นี้ครับไฟต์นี้ต่อยง่ายครับ
ต่อยง่ายแต่ว่ามีความกดดันเข้ามาทดแทน
ต่อยง่าย ใช่ครับ
โดยรวมแล้ววันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมครับน้อง
ก็พอใจระดับหนึ่งครับ
นี่เป็นแชมป์เส้นที่เท่าไหร่ของเราครับ
เส้นที่สองครับ
แชมป์เส้นที่2ก่อนหน้านี้เป็นแชมป์ของ
ของอ้อมน้อยครับ
ออมน้อยรุ่น105 ปอนด์
100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์
ครับ
โอ้ทำไมโตเร็วมากเลยไฟต์ก่อนที่เจอกันดูตัวไม่ห่างกันไม่เยอะ กินอะไรครับบอกได้ไหมเผื่อคนเขาอยากจะเลียนแบบเราวิธีการกิน
ผมก็กินปกติครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้องปีนี้
อายุ18ครับ
18 ปี
เดือนหน้านี่18ครับวันที่ 12
เดือนหน้าวันที่12 18 ปีเต็ม
ครับ
กับแชมป์เส้นที่ 2ตั้งเป้ากับแชมป์เส้นนี้ไว้อย่างไรบ้างครับหลังจากนี้ไป
ครับ ก็จะรักษาไว้ดีครับ ถ้ามีโอกาสป้องกันก็อยากจะป้องกันครับ
ในใจมีไหมครับอยากจะเจอกับใครที่เราเคยคาใจมาก่อนหน้านี้
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ ก็แล้วแต่แม่เอครับ
แล้วแต่ไม่เอ๋เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะแฟนมวยวันนี้เชียร์เราก็เยอะไม่เชียร์เราก็เยอะจะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ขอบคุณครับ
ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับอึดอัดไหมครับน้อง
อึดอัดอยู่ครับ
เขาใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะวันนี้
มัน
เหมือนการชกครั้งแรกไหมครั้งแรกนี่พลิกแพ้นะ
ครับ
แต่วันนี้ดูค่อนข้างที่จะอึดอัดพอสมควร
ครั้งแรกไม่ค่อย ใหญ่อะไรครับ
เจอกันครั้งนู้นไม่ค่อยใหญ่เนาะ มาวันนี้เขาโตขึ้นเยอะเลย122 ปอนด์นี่มันน้ำหนักเก่งเราไหมอ่ะพี่ว่าเก่งเลยใช่ไหม
ครับผมมันก็ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมพี่กันนี้
มันก็อืดด้วยครับ <laughs> ช่วงนั้น
หยุดนานนะวันนี้คิดว่าที่แพ้นี่เพราะอะไรครับน้อง
ออกอาวุธไม่ถนัดครับ
ออกอาวุธไม่ถนัด เพราะอะไรครับน้อง ที่ไปดูซ้อมมาเราก็ซ้อมดีมากเลยนะ
เขา ก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเตะไม่ค่อยขึ้นมันอืดๆครับอืดๆยังไงไม่รู้เขาก็ใหญ่ด้วยครับมันแบบ
แต่ไม่ค่อยขึ้น แบบนี้อีกภาคหนึ่งนี่มีโอกาสไหมครับน้อง
เขาสูง แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเห็นสมควร
แล้วแต่หมดเนี่ยเอาแล้วแต่เราอะถ้าเราคิดไงสมมติว่าถ้าเจออีกครั้งหนึ่งเราคิดว่าเจอได้ไหม
ข้างในจะได้อะเจอได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม เป็นไงผิดหวังเลยวันนี้เนาะ
ผิดหวังครับ
ก่อนหน้าก็
ขอโทษครับผม
ไม่เป็นไรครับน้องก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดี
ครับ
นะวันนี้คิดว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรา วันนี้อึดอัดไม่ถนัดแล้วทำให้แพ้วันนี้ครับน้อง
ลูกยาวของเขาครับเขาสูงครับ
ลูกยาวเนาะอึดอัดจุกจิกประมาณนั้น วันนี้แฟนมวย ก็เชียร์เราเยอะเลย
ครับผม
แล้วก็ผิดหวังกันไปมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ขอโทษ ต้องกราบขอโทษแฟนมวยทุกคนครับไฟต์หน้าผมขอแก้ตัวใหม่
ไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ครับ